สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเดินบนเส้นทางธรรมชาติป่าชายเลนกันนะคะ ระยะที่เดินเมื่อกี้นี้ก็ เจ็ดร้อยหกสิบ เมตร แต่จริงๆเราเดินไปถึงชายทะเลเลยนะคะ วันนี้ก็จะเป็นช่วงบ่ายที่มาเดินนะคะ เพราะช่วงเช้านี่ฝนตก วันนี้จะพาไปเดินนะคะ ไป ไปด้วยกันนะคะ ค่ะ ตรงนี้จะเป็นเส้นที่ออกมาจากป่าชายเลนแล้วนะคะ จะเป็นทางเดินข้างบน บนบกนะคะ ที่ เป็นระยะทางที่เราต้องการเพิ่มจำนวนระยะจากป่าชายเลนนะคะ ก็จะทำให้เราเนี่ย ได้บรรยากาศอีกแบบหนึ่ง เนื่องจากช่วงบ่ายร้อน ในป่าชายเลนก็จะมีความร้อนมากกว่าตอนเช้า เวลาเราเดินบนที่ไม่ใช่ป่าชายเลนเนี่ย เราจะรู้สึกถึงความเย็นของร่มไม้มากกว่านะคะ แล้วก็ได้ระยะทางมากกว่าด้วย ก็เป็นอากาศที่ร่มรื่นมากเลยนะคะ อยากให้ทุกคนได้ลองมาเดินกันนะคะ ตอนบ่ายก็ดีค่ะ วันไหนถ้าฝนไม่ตกนี่อากาศสดชื่นนะคะ ค่ะ
ค่ะ ในการเดินนี่นะคะ เราก็จะเดินข้ามสะพานที่ เอ่อ อยู่ในป่าชายเด ชายเลนด้วยนะคะ วันนี้จะมีน้ำแห้งลงไปมากเลยนะคะ น้ำแห้งตั้งแต่เช้าถึงบ่ายเลยนะคะ เห็นเกือบถึง ก้นคลองเลย ก็ทำให้ยิ่งร้อนมากขึ้นนะคะ ตรงบริเวณที่เราเดินเนี่ยก็จะมีสะพานข้ามนะคะ แล้วก็จะมองเห็นแนวป่าชายเลนทั้งสองฟากนะคะ เอ่อ ที่อุทยานสิ่งแวดล้อมนานาชาติสิรินธรนี่ก็จะเป็นที่ที่เขาจะมีการโปรโมทมีพายเรือแคนูด้วยนะคะ ทีนี้เราก็เลยตัดสินใจเดินกันบนเส้นทางที่เป็นในใน เส้นทางถนนธรรมชาติมากกว่านะคะ เพราะว่าในป่าชายเลนนั้นจะค่อนข้างร้อนในช่วงบ่าย ค่ะ แล้วก็วันนี้ก็จะได้ เห็นข้างทางในถนนเนี่ยก็จะมีต้นโกงกางนะคะ ซึ่งออกฝักยาวมากเลย นะคะ ฝักที่ออกนี่ก็ ถ้ามันสุกแล้วมันก็จะร่วงลงไปแล้วก็ปักลงไปที่พื้น ตรงนี้ก็เป็นขากลับแล้วนะคะ ก็ชื่นชมดอกไม้กันไปนะคะ ก็ กลับลงมาที่โรงจอดรถแล้วก็แวะชมดอกไม้ไปด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น เอ่อ ดอกลีลาวดี ดอกบานบุรีสีชมพูนะคะ สวยมากๆเลย เวลาเดินเสร็จแล้วก็หายเหนื่อยเลย เพราะว่าชมดอกไม้ไปด้วย นะคะ อยากให้พวกเรามา เอ่อ ตัดสินใจออกเดินนะคะ ทุกวันวันไหนที่มีเวลาก็ใช้เวลาไม่นานค่ะ ใกล้ๆบ้าน ถ้าเราได้ ออกกำลังกายเนี่ยจะรู้สึกสดชื่นมากนะคะ อยากให้ออกมาเดินกันนะคะ ซึ่งบรรยากาศของที่ เอ่อ อุทยานนานาชาติสิ่งแวดล้อมสิรินธรนี่ก็จะเป็นที่ที่ เอ่อ เป็นทางเลือกที่ใกล้ที่พักด้วยก็เลยคิดว่าดีค่ะ วันนี้ก็เดินได้ถึง เจ็ดพัน กว่าก้าวนะคะ ซึ่งสุดยอดมากเลยค่ะ โอเคนะคะ สวัสดีค่ะ